กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะฮะ มันกับเกม Minecraft นะฮะ แต่ว่ามันนอน แต่ว่ามันมองแนวข้างนะ กับอมตะ โหมดนะฮะ ต้องรอโฆษณาก่อนเลยก็ได้นะ เป็น เกมคล้ายๆแนว Minecraft ครับ เป็นเกมคล้ายๆแนว Minecraft เป็นเกม Minecraft ครับ โหลดใน Store นะ ขี้เกียจรอไป นับรอโฆษณาแค่รอบเดียวฮะแล้วมันก็จะมีนะฮะ LP รอก่อนนะ ไม่ค่อยได้รีวิวเกม Minecraft ภาคใหม่ก็ไม่ได้ค่อยจะรีวิวนะ ก็ไม่มีเวลารีวิวนะ ก็ยังไม่ได้เปิดเทอมเลยนะครับ รีวิวไม่ทันนะ แอปอัดหน้าจอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันมองสีม่วงๆอะที่อัดรีวิวเซิร์ฟไป นะฮะ ตัดไม้ก็ได้นะ สมมติตัดดินก็ ติ๊ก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  เฮ้ย อมตะนี่ว่า เฮ้ย อมตะแน่ game mode game mode นะ Survival ปรับเป็น Survival เกมหายก็ไม่รู้ ไปโหลดเล่นใน Play Store ได้นะ ซอมบี้ปัญญาอ่อนนะ โอ้โหเสียง วิหารหินแหละ ขอดูของกันฮะ โอ้ ยอดที่จะคาดฝันเลย ขึ้นมาไงวะ โอ้เต็มกระดอเลยวะ กับดัก แอะ คนลงไป น้ำบาดาล ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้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  ช่วยด้วย จะตายแล้ว จมน้ำตายดีกว่า อะไรวะ เสียง ซอมบี้ โคตร ครับ ก็ขอรีวิวเป็นแค่นี้นะครับ ก็วันนะครับเจอกันใหม่ฮะ โอ้ยค้างเลยนะ แค่ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ